นะคะไปดูปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรกันหน่อยค่ะเพราะว่าล่าสุด
ชาวบ้านออกมาเรียกร้อง
แล้วอย่างพวกพี่ก็ต้องยึดอาชีพนี้เพราะปู่ย่าตายายเราพาทำมา
เกษตรกรผู้สู้กับความไม่แน่นอนจนเคยชิน
หกล้มคลุกคลานมีบาดแผลเป็นอาจิน
ตากแดดตากลมตากฝนจนแกร่ง ดังเหล็กกล้าฟันฝ่าทุกวิกฤต
มันคือเบ้าหลอมชีวิต เกษตรกรให้ยิ่งแกร่ง
พี่น้องของเราประสบกับภัยแล้งหนักมากๆ
หลังจากนาข้าวถูกน้ำท่วมกว่า สองพันไร่ค่ะ
เจอฝนแรงหรือน้ำท่วมใหญ่ พืชผลราคาหล่นหายไม่เหลือค่า แต่ด้วยใจที่มันยิ่งใหญ่กว่าจะล้มสักกี่ครา ก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาที่ต้องสู้อีกครั้ง เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
สวัสดีครับนะครับทีมงาน Home Solar นะครับหรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส and โซล่าเซลล์ นะฮะของเราวันนี้ก็เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อ่าอยู่กันที่ตำบลพันชาลีนะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นนาของพี่พรนะฮะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่ให้โอกาสเราได้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเหลือเก็บงานนิดหน่อยนะเก็บสายไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับก็ได้ทดสอบน้ำพอดีนะฮะ ก็ทีมงานก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะฮะร้อนมากกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ นะฮะโครงสร้างแล้วก็อุปกรณ์กันนิดนึงนะครับในส่วนโครงสร้างของเราแน่นอนนะครับเราใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์หน้าสี่นะครับแล้วก็มีตอหม้อนะฮะตอหม้อปูนเราจะไม่ฝังปูนลงไปแล้วก็กรอกปูนนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นสนิมนะเราจะใช้ตอหม้อแล้วก็ turn plate ขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของแผงนะครับใช้เป็นแผง mono half cell นะครับ อ่ายี่ห้อ Suntech นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับจำนวน สิบหก แผ่น นะครับ ก็ต่ออนุกรมกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ อ่าอินเวอร์เตอร์นิดหนึ่งนะครับว่าระบบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่าเราใช้เป็น อินเวอร์เตอร์ของ ไอ เอ็น วี ที นะฮะ ตัวนี้เป็นแผง mono นะครับ อ่ ถ้าเป็นช่วงแดดร้อนๆแบบนี้นะครับจะมีโวลต์ตกบ้างนะครับสำหรับแผงโมโนนะครับ ถ้าเทียบกับแผงโพลีนะแต่ถ้าเกิดว่าแดดอ่อนๆแผงโมโนก็จะรับแสงดีกว่านะครับอากาศเย็นๆนะครับตอนนี้นะครับในส่วนของอินเวอร์เตอร์เนี่ยทำงานอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เฮิรตซ์นะครับ อ่าโวลต์ขณะต่อโหลดเนี่ยนะครับประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ output ออกที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด โวลต์นะครับกินกระแสอยู่ที่ เก้าจุดหก แอมป์ นะครับในตู้ก็แน่นอนฮะ เรามีในส่วนของโหมดสลับ อ่าในส่วนของเครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟฟ้านะครับเป็นไฟสามเฟสแล้วก็ เบรกเกอร์ ดี ซี surge กันฟ้าแล้วก็ timer นะครับสำหรับตั้งเวลา เปิดปิด นะครับเพื่อความสะดวกของลูกค้าเองนะฮะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะครับว่าน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะอันนี้ พี่พรนะฮะพี่พรน้ำเป็นไงบ้างครับพอใช้ได้ไหม อ่านะฮะนิดนึงพี่เป็นไงบ้างครับ
อ๋อดีค่ะ
นะครับ
ใจมาก
อ่าน้ำออกแรงดีเนาะ
แรงค่ะ
นะครับสมกับที่รอคอยไหมพี่
ค่ะ
<laughs> อันนี้บ่อเจาะลึกเท่าไหร่นะครับ
อันนี้หกสิบเมตรค่ะ
หกสิบเมตรเราหย่อนไปแค่หกท่อนเนาะก็เดี๋ยวเราทดสอบน้ำดูนะครับตัวนี้ก็เป็นห้าแรงม้าสามใบพัดนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็หย่อนไปแล้วหกท่อนนะฮะก็ถ้าสามใบพัดเราจะหย่อนได้ถึงเจ็ดท่อนแต่ว่าเบื้องต้นก็ทดสอบที่หกท่อนก่อนนะครับดูปริมาณน้ำที่ออกนะครับตัวนี้เป็นใบพัดรุ่นใหม่นะครับจะได้ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะมากนะครับได้ถึงสี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดคิวเลยนะฮะถ้าหย่อนที่ประมาณ อ่ายี่สิบสี่เมตรนะครับ น้ำเนี่ยออกจากปากท่อนะฮะขนาดสามนิ้วนะครับ ก็ถือว่าแรงมากนะครับแรงมาก นะครับสวยๆเลย นะครับอันนี้คือปริมาณน้ำที่ออกนะครับ บ่อเจาะขนาดหกนิ้วนะครับลึกไปประมาณหกสิบเมตรนะครับน้ำแถวนี้ตื้นนะครับไม่ลึกเลย นะครับก็เจอน้ำอยู่ที่ประมาณสามท่อนกว่าๆนะประมาณสามท่อนสิบเอ็ดเมตรนะครับสิบเอ็ดเมตรนะฮะ อ่านะยังไงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับต้องการลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าหรือว่าค่าน้ำมันนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานเราได้นะครับ นะฮะเป็นระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดห้าแรงม้านะครับชุดขวัญชัยเกษตร นะครับ ฝนแล้งเราไม่แล้งนะครับมีน้ำนะฮะสามารถสูบน้ำบาดาลได้หรือจะเป็นน้ำคลองก็ ครับเมื่อกี้เราก็ได้ทดสอบน้ำไปแล้วนะครับน้ำแรงมากนะครับนะฮะเนื่องจากว่าเป็นใบรุ่นใหม่ด้วยนะครับตักน้ำค่อนข้างเยอะมากเลย นะครับทีนี้นะฮะเมื่อกี้เราไม่ได้ สวมปากท่อนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สวมปากท่อเนี่ยยาวประมาณสักเมตรครึ่งนะครับว่าปริมาณน้ำที่ออกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะยังแรงอยู่ไหมนะครับหรือว่าเมื่อกี้เราไม่สวมมันเลยแรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะฮะตรงนี้ นะครับเราสวมในส่วนของ ปากท่อนะครับยาวออกมาอีกประมาณเมตรครึ่งนะครับ นี่คือปริมาณน้ำที่ออกขนาด ท่อสามนิ้วนะครับ สังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยนะครับออกมาแน่นๆท่อเลยนะครับ ไม่มีโพรงนะฮะ นะสวยมากนะครับบ่อนี้น้ำดีมาก นะครับบ่อนี้น้ำดีมากนะครับเจ้าของนาก็เห็นน้ำแล้วชื่นใจเลยนะฮะมีรอยยิ้มทันที นะครับ อย่างไรนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับว่าจะใช้ปั๊มขนาดไหนนะครับน้ำลึกเท่าไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็โทรสอบถามเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ นะครับ อ่าที่เบอร์นะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หกนะครับก็โทรเข้ามาติดต่อทีมงานของเราได้นะครับ
เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถึงเวลาที่ต้องสู้อีกครั้ง เกษตรกรนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เคยก้มหน้าให้ชะตากันแกล้ง หยิบจอบเสียมเกี่ยวขาขึ้นมาด้วยแรง ใช้ใจที่แกร่งดังหินผา ฟันฝ่าเผชิญสู้ไปด้วยกัน